ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง VeryBusy Channel เนาะคลิปในคราวนี้ก็จะเป็นตรงนี้ครับผมของ Deck Profile เทวราชันสิงโตจากกฎสไตล์วูมริโอนะครับก็ตัวที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะครับเป็น Key Spirit ของ deck นี้นะครับ ก็มาทำความรู้จักกันเล็กน้อยกับเจ้าตัว Key Spirit ของเรากันนะครับผม กับเจ้าตัวเทวราชันสิงโตจากกฎสไตล์วูมริโอนะครับผม skill แรกเนาะเลเวลหนึ่งสองสามครับผม Ultra Shield ม่วงเขียวขาวเหลืองครับสปิริตนี้นะครับผมจะไม่รับเอฟเฟกต์ของ Spirit Ultimate Magic Nexus แล้วก็ ไม่มี Brave เนาะไม่มีนะครับผม ของสีม่วงเขียวขาวเหลืองนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ถัดไปนะครับผมเลเวลหนึ่ง สอง สามครับ เมื่อสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพสิบมงกุฎของเราที่ไม่ใช่สปิริตนี้เสื่อมสภาพนะครับผม สปิริตนี้จะฟื้นสภาพครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ถัดไประหว่าง shield เนาะเลเวลสาม สปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพสิบมงกุฎทั้งหมดของเราจะได้ gem ขาวเพิ่มหนึ่งเม็ดนะครับ ก็เป็นการ์ดที่ดีหนึ่งใบนะครับของการรีไวเวลชุดนี้เนาะของสิบสองราศีใส่มาสามนะครับ และการ์ดถัดไปนะครับผมจะเป็นการ์ด promo เนาะกับเจ้าตัวนี้เลยครับผม จักรพรรดิเทพจอมปลอมมิเคกามิครับผม skill แรกนะครับผมเลเวลหนึ่ง สอง สาม shield เมื่อสปิริตนี้ถูกอัญเชิญนะครับ สามารถนำ soul core จาก reserve ไปวาง ride ได้นะครับ แล้วก็ skill ถัดไปเนาะเลเวลหนึ่ง สอง สามนะครับผมเมื่อสปิริตนี้ถูกอัญเชิญเนาะเราสามารถจั่วหนึ่งครับ แล้วก็ skill ถัดไประหว่าง shield นะครับผมเลเวลสอง สามเนาะเมื่อสปิริตนี้ถูกทำลายโดยคู่แข่งนะครับ สามารถอัญเชิญ ไม่จ่าย cost spirit เผ่า จักรพรรดิเทพนะครับผม แล้วก็ จักรพรรดิหยกเนาะ แล้วก็สิบมงกุฎของเรา หนึ่งใบนะครับผม แบบไม่จ่ายค่า cost ครับ ก็ใส่สามนะครับผมเป็นการ์ด promo และการ์ดถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับผมแปดอัศวินเกนจิ ทาเคนาชิฟอร์เทสนะครับผม Soul Burst นะครับผมหลังจากสปิริตหรือ ultimate ของคู่แข่งโจมตีนะครับผมอัญเชิญโดยไม่จ่าย cost นะครับผมสปิริตนี้ เอฟเฟกครับผมเลเวลหนึ่งสองสามนะครับสปิริตนี้จะไม่รับเอฟเฟกใดๆ ยกเว้นสปิริตที่มีคำว่า เกนจิในชื่อการ์ดครับ แล้วก็เอฟเฟกถัดไปเนาะเลเวลสอง สาม end step ของคู่แข่งใน turn นี้นะครับผมเมื่อไรเราไม่รับความเสียหาย สามารถอัญเชิญไม่จ่าย cost การ์ดสปิริตที่มีคำว่าเกนจิในชื่อการ์ดได้ในมือของเราหนึ่งใบนะครับผมก็ใส่มาสองใบนะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นตัวนี้ครับผม Super Mobis นะครับผมเลเวลหนึ่ง สอง สามเนาะ Heaven Shield สีแดงนะครับผม สปิริตนี้จะมารับผลของเอฟเฟกต์ Spirit Brave Nexus Magic สีแดงของคู่แข่งนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ถัดไปเนาะเลเวลสามกับเลเวลสองนะครับ เมื่อสปิริตนี้ป้องกัน นำคอไว้หนึ่งเม็ดมาวางบนสปิริตสีขาวของเรานะครับผมก็จะใส่สามนะครับ แล้วก็ตัวถัดไปนะครับผมเป็นการซับพวกสิบมงกุฎกับจักรพรรดิเทพนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลย จากกลระดับที่ สี่สิบสี่ นะครับผมกอเลียสและคูเนาะ โอเค ช่วง main นะครับผม Excel คอร์สสี่นะครับ สามารถแสดงการ์ดไปบนสุดของเรา สาม ใบนำการ์ด Brave เผ่า Imagine หนึ่งใบ และการ์ดเผ่า จักรพรรดิเทพ หรือสิบมงกุฎจากที่แสดงนั้นเพิ่มขึ้นมือและการ์ดที่เหลือทิ้งนะครับ หลังจากเอฟเฟกต์นี้ทำงานเนาะการ์ดนี้จะวางไว้แสดงนอกมือครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ถัดไปเลเวลหนึ่ง สองนะครับผม เมื่อสปิริตนี้ถูกอัญเชิญนะครับ เมื่ออัญเชิญจากนอกมือสามารถอัญเชิญไม่จ่าย cost การ์ด Brave เผ่า Imagine ในมือของเราหนึ่งใบได้นะผมก็จะใส่มาสามใบเลยครับ แล้วก็การ์ดตัวถัดไปน่าจะเป็นตัวนี้เลยครับผม สิบสอง จักรพรรดิเทพแห่งปีฉลูนะครับผมอวารัสไบซันนะครับผม Burst Shield เนาะหลังจากเราเสีย life เมื่อ life เราไม่เกินสามนะครับผมอัญเชิญเมื่อจ่าย cost การ์ดสปิริตนี้ หลังจากนั้นสามารถนำ soul core บนสปิริตเราไปวาง ride ได้นะครับ เอฟเฟกต์ถัดไปนะครับผมเลเวลหนึ่ง สอง สามเนาะเมื่อสปิริตนี้ถูกอัญเชิญนะครับ นำเป็นสปิริต ultimate คู่แข่งหนึ่งตัวนะครับผมกลับไปไว้ใต้สุด deck นะครับ เอฟเฟกต์ถัดไประหว่าง shield เนาะเลเวลสามแล้วก็เลเวลสองนะครับผม turn ของคู่แข่งนะครับผมสปิริต เผ่าจักรพรรดิเทพกับสีมงกุฎรูปแบบสภาพของเราทั้งหมดจะไม่รับเอฟเฟกต์ของคู่แข่งนะครับ ก็จะใส่มาสองใบนะครับ โอเค แล้วก็ตัวถัดไปนะผมก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นการ์ด promo เหมือนกันนะครับผมกับเจ้าตัว Dancer Rabbit นะครับผม skill แรกนะครับผมเลเวล หนึ่ง สองนะครับผมเมื่อสปิริตนี้ถูกอัญเชิญเนาะนำคอวอยหนึ่งเม็ดมาวาง ride เราเอ้ยเออวางตรง reserve นะครับ นอกจากนี้นำคอวอยหนึ่งอีกเม็ดหนึ่งนะครับผมมาวางบนสปิริตเผ่า วิญญาณดวงดาวหรือสีมงกุฎของเราที่ไม่ใช่สปิริตนี้ได้นะครับ เลเวลสองเนาะเมื่อสปิริตนี้ถูกทำลายโดยคู่แข่งครับ สามารถส่ง reserve เอา call ตรง reserve ของเราหนึ่งเม็ดลง trash เพื่อนำสปิริตนี้กลับขึ้นมือนะครับผมก็จะใส่สามใบเนาะ แล้วก็ต่อไปครับผมเป็นสปิริตใบสุดท้ายแล้วนะครับผมของ deck นี้เนาะ นักรบเครื่องกลอีนาโฮมาเซนะครับผม skill ช่วงแฟกครับ Excel เมื่อจบการต่อสู้ครับทำการจบ Attack Step ทันทีครับผมหลังจากเอฟเฟกนี้ทำงานการนี้แสดงนอกมือนะครับผมก็จะใส่มาสองใบครับ สปิริตก็จะใส่ประมาณเท่านี้นะครับ ค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บ <laughs> อุ้ยกล้อง แล้วก็ส่วนต่อไปครับผมก็จะเป็นส่วนของนี่เลยการ์ดเบียฟนะครับผมกับการ์ดใบแรกเนาะก็จะเป็นตัวนี้ครับผม อัศวินอสรพิษเพนดราก้อนนะครับผม เบฟนี้เสื่อมสภาพไม่ได้นะครับ เมื่ออยู่ในรูปแบบสปิริตเนาะและจะโจมตีและป้องกันไม่ได้ เอฟเฟกต์เลเวลหนึ่งนะครับผมเมื่อเบฟนี้ถูกอัญเชิญครับ ส่ง call บนสปิริตหรือ ultimate ของคู่แข่งหนึ่งตัวลง reserve นะครับ เอฟเฟกต์รวมร่างเนาะเงื่อนไขรวมร่างซ้ายขวา call ตั้งแต่สามขึ้นไปครับ รวมร่างซ้ายขวาเมื่อโจมตี ส่ง call หนึ่งเม็ดบนสปิริตหรือ ultimate ของคู่แข่งลง reserve ของคู่แข่งครับ เมื่อสปิริตหรือ ultimate คู่แข่งถูกสลายโดยเอฟเฟกต์นี้เนาะเราจั่วหนึ่งครับผมก็ใส่มาหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นตัวนี้เลยเทพมารเครื่องกลนะครับ เว็บนี้ศึกสภาพไม่ได้นะครับ เมื่ออยู่ในรูปแบบสปิริตจะโจมตีและป้องกันไม่ได้เนาะ และเงื่อนไขล้มล่างขวานะครับคอตั้งแต่สี่ขึ้นไปล้มล่างขวาเมื่อสปิริตนี้โจมตีหรือป้องกันครับ เราจั่วหนึ่งนอกจากนี้เมื่อสปิริตของเราที่มีคำว่า อัลต้าชิลสุดสภาพอยู่ทำลายสปิริต บี พี ไม่เกิน ห้าพัน ของคู่แข่งหนึ่งตัวนะครับเอฟเฟกต์ถัดไปเงื่อนไขล้มล่างซ้ายเนาะคอตั้งแต่สี่ขึ้นไปครับล้มล่างซ้ายอัลต้าชิลสีม่วงเหลืองนะครับสปิริตนี้จะไม่รับเอฟเฟกต์ของสปิริต ultimate Nexus Magic สีม่วงและสีเหลืองของคู่แข่งนะครับ ก็จะใส่มาสองใบครับ แล้วก็ไปถัดไปจะเป็นของเทพมารมิทิวนะครับเอฟเฟกต์นี้ครับผมเบฟนี้ครับเสื่อมสภาพไม่ได้ และเมื่ออยู่ในรูปแบบสปิริตจะโจมตีและป้องกันไม่ได้ครับ เงื่อนไขล้มล่างขวานะครับ เมื่อคอตั้งแต่สี่ขึ้นไป ล้มล่างขวาเมื่อสปิริตนี้โจมตีนะครับสปิริตนี้จะไม่ถูกป้องกันโดยสปิริตที่ไม่รวมร่างของคู่แข่งนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ถัดไปเนาะล้มล่างซ้ายครับผมคอตั้งแต่สี่ เมื่อสปิริตนี้โจมตีนะครับสปิริตจะไม่ถูกป้องกันโดยสปิริตเลเวลหนึ่งสองคู่แข่งนะครับ ก็จะใส่มาสองใบครับผม ในส่วนของเบสก็ใส่แค่นี้นะครับ แล้วก็ส่วนถัดไปก็จะเป็นส่วนของ magic นะครับ ก็ใบแรกเลยครับผมการป้องกันเนาะจะเป็นตัวของกำแพงผลิตข่าวนะครับ ช่วงแฟดเนาะเมื่อนำโอเคครับช่วงแฟดนะนำสปิริตคู่แข่งหนึ่งตัวกลับที่มือครับ ถ้าใช้ soul core ร่วมในการจ่ายด้วย นอกจากนี้นะครับผมใน turn นี้ life เราจะได้รับความเสียหายมากกว่าหนึ่งไม่ได้นะครับ ก็จะใส่มา สามใบเลยครับ แล้วการ์ดถัดไปนะครับจะเป็นตัวของนี่เลย ดาบคือปีกแห่งแสงนะครับผมการ์ดแฟดในช่วงนี้เอ้ยใน turn นี้นะครับ spirit ultimate ของของเราหนึ่งตัว บี พี จะบวก สามพัน หลังจากนั้นนะครับผมใน turn นี้สปิริตทับ ultimate นั้นจะสามารถสามป้องกันแม้จะอยู่ในรูปแบบสภาพได้นะครับ ก็จะใส่มา สาม ใบนะครับ แล้วก็ การ์ดถัดไปนั้นจะเป็นตัวของ Fatal Draw นะครับ main step เราจั่วสองนอกจากนี้เมื่อไรเราไม่เกินสองนะครับ เราจั่วเพิ่มอีกหนึ่งใบเนาะแล้วก็การ์ดช่วงแฟดนะครับ ใน turn นี้สปิริตทับ ultimate ของเราหนึ่งตัว บี พี บวกอีก สองพัน นะครับ ก็จะใส่มา สาม ใบเนาะเอามาเล่นจั่วนะครับ ในส่วนของ magic ก็ใส่แค่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถัดไปครับผมก็จะเป็นตัวของ Nexus เนาะกับใบแรกเลยครับผม โลกที่ร่วงหล่นนะครับผม skill แรกนะครับผมเลเวลหนึ่งสองเนาะเมื่อสปิริตทับ ultimate ของเราถูกทำลายโดยคู่แข่งนะครับผมนำ Nexus ของคู่แข่งหนึ่งใบกลับขึ้นมือนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ถัดไปเลเวลสองเนาะ Attack Step ของคู่แข่งเมื่อสปิริตทับ ultimate ของเราถูกทำลายโดยคู่แข่งนะครับผมนำสปิริตของคู่แข่งหนึ่งตัวกลับขึ้นมือนะครับ ก็จะใส่ สองใบนะครับ แล้วก็ Nexus ถัดไปจะเป็นของใบนี้เลยครับผม number สิบห้า New Lagus นะครับ เลเวลหนึ่งสองนะครับผมเมื่อเราเริ่ม main step ของเราสามารถนำการ์ด ultimate ในมือของเราไปวางแสดงนอกมือ เพื่อเราจั่วหนึ่งได้ครับผมการ์ดที่แสดงจากกระทั่งจบเกมนะครับ สามารถใช้งานได้เสมออยู่ในมือ เอฟเฟกต์ถัดไปเลเวลสองครับผม End Step เมื่อในแท้ของเรามี soul core อยู่ฟื้นสภาพสปิริต ultimate ของสีขาวของเรา สาม ตัวนะครับ ก็เป็นการ์ดที่ดีอีกใบหนึ่งนะครับผมก็ ในซ้ายก็จะใส่ประมาณเท่านี้นะครับ ก็จบไปเลยนะครับสำหรับ deck profile เนาะเป็น deck แนวทางในการจัด สิบสอง ราศีสิงห์นะครับผมของไซวูมริโอเนาะก็เป็นแค่แนวทางเฉยๆนะครับ ทุกคนสามารถเอาไปปรับแก้เป็นของตัวเองได้นะครับ ตามที่ทุกคนสะดวกเลย ก็จะพยแล้วก็ทางช่องเราก็จะพยายามปรับคลิปให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะพยายามคนตัดคลิปด้วยเนาะจะพยายามไม่ตัดคลิปดึกเกินไปนะครับ <laughs> ก็ วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมก็ฝันดีครับ